สวัสดีครับก็กลับมาที่ย่านอนุสาวรีย์ชัยกันต่อนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีความคึกคักกันบ้างแล้วนะครับ บรรยากาศทางเข้าย่านอนุสาวรีย์นะครับก็เริ่มมีความคึกคักแล้วนะครับ มีห้องน้ำบริการนะครับ ครับผมมีการตรวจบริเวณทางเข้านะครับตรงด้านบริเวณทางเข้าอนุสาวรีย์ชัยนะครับ โอ้ มีอาวุธด้วย <laughs> มีด่านตรวจนะครับ บรรยากาศช่วงประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับ
ความเป็นเจ้าของประเทศ เราปกครองบ้านตรงของพี่น้องนั้นยังมีอยู่
โอ้ยเสียวเว้ย
เรามีสิทธิ์ใช้อำนาจในการบริหารบ้านเมืองกำหนดทิศทางของประเทศครับนี่
<laughs> เสียวเว้ย โทษนะครับ
ทางตรงที่พี่น้องมากันวันนี้ครับพี่น้อง
โทษนะครับ
และพร้อม ที่จะสถาปนา
ขอบคุณครับ
ไม่มีการ
มันคืออะไรเนาะอ๋อมันคือซาลาเปากับอันนี้คือขนมจีบเหรอหรืออะไรคืออะไร
ซาลาเปากับใส่ไส้
ใส่ไส้อ๋อนี่คือซาลาเปากับใส่ไส้นะครับตอนนี้เติมพลังได้นะครับ
ประชาชน คนไทยเสียชีวิต
โอ้ยเดี๋ยวนะเขาว่างก่อน <laughs> สามารถ รับขนมจีบซาลาเปานะครับ แล้วก็ขนมใส่ไส้นะครับ เติมพลังก่อนเข้าชุมนุมนะครับ
สถานการณ์ใหม่ ที่เราต้องเผชิญภายใต้ผู้บริหารประเทศที่เราเคยให้ออกไปตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม
นี่ก็จะเป็นขายเสื้อนะครับแล้วก็อุปกรณ์ สำหรับการชุมนุมนะครับ
ถ้าออกไปโดยตั้งแต่วันที่ 28 ด้วย สถานการณ์ทางการเมืองเวลานี้โลก เขาไม่ได้ใช้
เสื้อนะครับเป็นเสื้อธงชาตินะ มีน้ำบริการนะครับ ชาวบ้านเขากำลังชุมนุมกันอยู่นะครับ
เรา
ก็จะเป็นที่ตุนเสบียงนะครับ
ไปทางพระวินัย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนไทย รู้ตัว
ก็ อันนี้เป็นอะไรครับข้าวเหนียวเหรอฮะ อ๋อเป็นข้าวเหนียวหมูขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มีกล้วยด้วยนะครับ ลำไยก็มีนะครับ ก็เป็นของว่างที่ดีนะครับ อันนี้มีไส้ถั่วแดงนะครับ ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ นี่มีไอติมด้วยนะฮะ ไม่ใช่ไอติมโจ๊กหรอมั้งเนี่ยข้าวต้มข้าวต้มผู้ผิด โอ้น่ากินน่ากิน เป็นข้าวต้มโจ๊กมังสวิรัตินะครับ บรรยากาศคึกคักนะครับกลางอนุสาวรีย์ชัยนะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นหมี่นะครับ อ๋อผัดหมี่กะทิครับโทษที เลยมาก็จะเป็นสลัดนะครับ โอ้ ของกินก็มีหลากหลายนะครับทั้งก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ขนมข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ไม่น่าทานข้าวมาเลยนะฮะ เน้นผักครับเน้นผัก น้ำอะไรนะชาเขียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะออกเขียวๆ โทษนะครับอันนี้น้ำอะไรครับ
ชาเขียวเอาชามะนาวค่ะ
อ๋อ อันนี้ชามะนาวกับชาเขียวนะครับ
เอาน้ำแข็งใส่
ขอบคุณครับฝั่งนี้เป็นขนมปังนะครับ ขนมปังทาแยมนะครับ
พี่น้องครับขอบคุณครับ
ขอกราบคารวะ เราผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามากมาย เรื่องนี้ ถึงแม้ว่า มันจะเป็นเอกสาร ที่ ไม่ได้ถูกเผยแพร่มากมายนะ เนื่องจากว่าคนที่ทำมาหากินชาวไร่ชาวนาเกษตรกรและชนชาติพันธุ์ อยากจะกราบเรียนกับพี่น้องทุกกลุ่มทุกคนพี่น้องหญิงชาย ลุงป้าน้าอาจำได้ เสน่ห์อายุ55ย่าง56แล้ว ต่อสู้มาอย่างยาวนานการพูดคุยสื่อสาร เราล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ต่อสู้ต่อต้านระบอบทักษิณ หนังสือเล่มนี้ อาจารย์ของเราในวันนี้อายุ 81 แล้วก็คืออาจารย์สมเย็นคุณสาวิทย์แก้วหวานคุณคมสันทองศิริอดีตเลขาธิการสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือว่าสรส พี่แพรนีรนุชคุณมานพเกื้อรัตน์ พวกเราอยู่ตรงนี้ อยากจะบอกว่า กระบวนการแรงงาน ยุทธการแหกด่านโลกาภิวัตน์ เขียนขึ้นตั้งแต่ปี 2547 หลังจากที่เกิดต้มยำกุ้งแล้วมีนักการเมืองชั่วเร็วคิดจะแปรรูป รัฐวิสาหกิจ หนังสือฉบับนี้บันทึกขั้นตอน ระบอบทักษิณไว้อย่างละเอียด และแม่นยำเกิ ก่อนการพวกเรารู้ล่วงหน้ามาโดยตลอดเพราะว่าพี่น้องผู้ใช้แรงงานพนักงานล้วนแล้วแต่เป็นคนที่กุมการยุคนั้น เมื่อยุคนี้คนรุ่นใหม่แทบจะไม่มีประวัติศาสตร์นี้เลย มาอีกยุคหนึ่งว่ามันจะมาถึงจุดจบวันนี้จนได้ พี่น้องที่รัก ล่าสุด นี่คือสามัคคีกรรมกรชาวนาแก้ปัญหาความยากจน เสนอปฏิรูปกระพูดเอามันไม่ได้ข้างชาติ แต่มีประวัติศาสตร์ทุกคน และรู้ว่าวันนี้ลูกหลานของเรา อายุ 20 ต้นๆหรือหลัง 20 และอยู่ในระหว่างคนรุ่นใหม่คุณมีการศึกษามากพวกคุณอยู่สุขสบายมากๆพวกคุณอยู่ในผืนแผ่นดินแม่รุ่นเรา ปูทางไว้ให้ และอย่าบิดเบือน ไม่มีชาติ ไม่มีเขตแดนดิน ไม่มีการปกป้อง สัมมาอาพี่น้องที่รักที่ฉันอยากจะเรียกร้อง ให้กับพี่น้องทุกคน เรียกร้องตัวเองมาโดยตลอดอยู่แล้วว่า สิ่งที่เราพูด ไม่มีอะไรเลยที่ไม่เป็นความจริง มีคดีฉ้อโกงจริง ติดคุกจริง หนีคดีจริง แต่สิ่งที่ไม่จริง คือ การโกหกหลอกลวง การแสดงทหารตำรวจที่ไปปกป้องอธิปไตย หัวเราะเยาะเยาะหัวเราะเยาะเย้ย Happy Birthday ท่ามกลาง เสียงร้องห่มร้องไห้ ท่ามกลางหยดเลือดและน้ำตา ลูกเมียพ่อแม่และครอบครัว คนเหล่านี้เหรอจะสำนึก ช่างน่าละอายมาก คุณทำได้ยังไง เรา อยู่แนวหลังพี่น้องที่อยู่กับเกิด คุณคิดว่าวันเกิด วันนั้นน่ะคุณคิดอะไร ฉันไม่อยากจะถามเรื่องความต่ำทรามเลยว่าคุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสันดานคุณได้ เพราะคุณโกหก คุณบอกป่วย เอ็นเปื่อยยุ่ย กลับมาเลี้ยงหลาน ว่ามาแต่คนหน้าเดิมไม่มองข้ามทักษิณปรากฏว่าสิ่งที่คุณทำอยู่คือเขาเรียกว่าความตัดเลี้ยงทานใดๆอีกพี่น้องที่รัก ดังนั้น อยากจะขอกราบเรียนด้วยความเคารพว่า จงซื่อสัตย์สุจริตจงนำจิตสา
ว่า คิวเรามันจัดเต็มจริงๆนะครับเอาไว้ใจเย็นๆครับ เอาไว้ใจเย็นๆปักหลักค้างคืนเมื่อไหร่จัดให้เต็มๆครับพี่น้องครับ หรือถ้าเรายังไม่ได้นัดดีเดย์ที่จะปักหลักค้างคืน ก็เชิญที่เวทีคบท.ได้ครับเราพร้อมที่จะจัดเวลาให้พ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มทุกจังหวัด ได้แสดงความคิดเห็นครับ ครับอันนี้ก็ขอแจ้งทำความเข้าใจพี่น้องอย่าโกรธกันนะอาจอยากจะมาระบายความรู้สึกอยากจะมาแสดงความรู้สึกเราเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องมีครับท่านต่อไปครับพี่น้องครับ ท่านต่อไปเป็นคนหนุ่มครับ ในนั้นมันก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จครับ และท่านต่อไปนี้นะครับถือได้ว่าเป็นสถาบันที่อยู่เคียงคู่กับการต่อสู้ของขบวนการประชาชนมาโดยตลอด ถ้าพี่น้องย้อนรอยไปเมื่อ เหตุการณ์เมื่อ50กว่าปี มหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นต้นกำเนิดของขบวนการเรียกร้องรัฐธรรมนูญครับ และเมื่อปี 35 นะครับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายในการทำให้เหตุการณ์เมื่อปี 35 ได้รับชัยชนะ และย้อนกลับมาระยะใกล้ ในการต่อสู้ขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ การก่อเกิดของพี่น้องประเทศไทยก็เกิดจากการรวมตัวของนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ
โทษครับขอโทษครับ ออกได้ไหมเนี่ย
เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้พ่อแม่ต้อนรับนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ที่มากันในวันนี้นะครับ เรานะครับมารวมพลัง เพื่อปกป้องอธิปไตยออกมาปกป้องอนาคตของตัวเอง เพื่อไม่ให้ใครก็ไม่ของเราวันนี้นะครับยังดังกว่าเสียงรัฐบาล เรียกได้ว่านั่งห้องแอร์สบายใจ ที่มาเลเซีย
นี่ก็มีกะเพรานะครับ
บอกเขาว่าคุณดิวโดยไม่มีเงื่อนไข
กะเพราไก่กะเพราไก่นะครับ
มันจะไม่มีเงื่อนไขได้อย่างไรครับมันต้องมีดิว
วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะ
ประชาชนคนไทย จะ
ผัดกะเพรานะครับ
ไปยอม ไปอ่อนข้อ ให้กับ
ใส่ผักไม่ใส่ผักก็ได้นะครับ
ประเทศเพื่อนบ้านที่เขาไม่หวังดีต่อเรา วันนี้ครับ
ก็เดินวนมาหนึ่งรอบนะครับ แดดแรงมากๆนะฮะ กล้วยครับกล้วย กล้วยครับกล้วยแซนด์วิชนะครับขนมปังมาเลยนะครับ นี่คืออะไร ขนมปังเปล่าๆใช่ไหมฮะ ขอบคุณครับขนมปังร้อนๆเลยนะฮะ พร้อมกับกล้วยนะฮะ
นะครับ นะครับเดี๋ยวจะให้ ด้านข้างขวามือของเวทีของเรานะครับขอพี่น้องคุยกันนะครับว่าใครจังหวัดไหนกลุ่มไหนและฐานะครอบครัวท่านนะครับ เป็นบุคคลที่สังคมธุรกิจรู้ดี แต่ด้วยจิตใจ